หนาว สองหนุ่มสาวตื่นจากความฝัน
ปรีโมตัวท็อปรุ่น D77 นะครับผมของทางร้าน JKT นะ ลูกค้าลองฟังเสียงดูนะครับ
จุดเตียง น้องสาวรำมีกรีดยางเราชาวสวนยางแม้เราต้องไปตัดยาง อยากกระยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวกอดพี่บ่าวกลุ่มกลิกลมเพลน้องสันราริก
ลมเพอระน้องสันละเร
ส่งมือน้องยิงแม่บอกให้พี่ชาชา
ตัวนี้มีคลอสในตัวด้วยนะครับปรับความถี่นุ่มแข็งได้ละเอียดเลยครับ
หากปะเตมันขาดตรงที่ริมเนื้อน้องนิ่มๆยุงรุมใต้ท้อง พี่ชายแอบมองน้องสาว
ไอ้ยาเราพี่ชายแอบมองน้องสาว
เห็นเนื้อข้าวๆที่ทำให้เบาใจเสียง พอเรามันข้าวไม่ปลามัน
เฮ้ยไอ้เรามันข้าวไม่ปลามัน
วางมีกลีบยางไม่ล้มจังกะยาน จากกะยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวกอดพี่บ่าวกลมกลิก
เสียงมาแบบครบๆนะครับผมรายละเอียดเสียงนะ
ลมเพลือน้อง
พวกเครื่องเคาะนะครับผมเอฟเฟกต์เสียงร้องนะครับผมมาครบเลยนะลูกค้าลองฟังดูนะครับ
ส่งมือน้องยิง แม่บอกให้พี่ชาชา
เดี๋ยวผมปิด sub นะลองฟังเสียงกลางๆเสียงกลาง
หากปะเตมันขาดตรงที่ริมเนื้อน้องนิ่มๆยุงรุมใต้ท้อง
ชัดๆดูนะครับ
พี่ชายแอบมองน้องสาว
พี่ชายแอบมองน้องสาว
เห็นเนื้อข้าวๆที่ทำให้เบาใจเสีย พอเรามันข้าวไม่ปลามัน
ไอ้ยาไอ้เรามันข้าวไม่ปลามัน
ว่ามีกลิ่นยางไม่ล้มจังกะยางจากกะยานพัดผ่านลมหนาวอบอุ่นกลิ่นสาวก็พี่บ่าวกลุ่มคลิกลมเพลอน้องสนราริก
ลมเพอระน้องสันละเร
ส่งมือน้องยิงแม่บอกให้พี่ชาชา อาปะเตมันขาดตรงที่ริมเนื้อน้องนิ่มๆยุงรุมไป
sub เป็น sub แยกนะครับผมปรับความถี่นุ่มแข็งได้ละเอียดเลยนะ แล้วก็ตัวปรับความถี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนนะครับ ผมก็สามารถที่จะเป็นคลิกได้นะครับ คลิกไปได้เรื่อยๆเลยนะครับนะโอเค ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น
ข้าวไม่ปลา
ท็อป D77 นะครับ ราคาอยู่ 3,590 จัดโปรเหลือ 2990 นะครับ ตอนนี้นะ ของมีจำกัดนะครับผมตอนนี้นะครับ
ว่าไม่กลิด
ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับนะ ขอบคุณมากๆครับ
จาก
สวัสดีครับ